สวัสดีค่ะ สวัสดีเจอกันอีกแล้วนะคะ กับรัศมี Green garden นะคะ อันนี้ตั้งแต่ล้างตู้ไป เมื่อสามวันก่อน ยังไม่ได้เปิดน้ำนะคะ อันนี้ใบ เสียละ ห้ามเลียนแบบนะคะ <laughs> มันมือไวไปหน่อย พูดถึงเจอใบไม้ที่มันเสียเนาะ ใบโคนเขาเริ่มจะทิ้งใบ ก็เราเห็นปุ๊บเราก็อดไม่ได้ที่จะใช้มือเด็ดเลย จริงๆก็น่าจะใช้กรรไกร ตัดไปเลยเนาะ แต่เราเด็ดบางทีก็บางทีช้ำไม้ก็ช้ำได้ แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็เปื่อยแล้วแหละ พูดถึงอันนี้นพเก้าค่ะมาพูดเรื่องน้ำ ปิดน้ำเปิดปล่อยน้ำทิ้งไปสัก สามสี่ วันแล้วแหละค่ะ แต่ยังไม่ได้เติมน้ำ วันนี้ ก็จะปิดโรงโรงบอน เพื่อให้มีความชื้นในโรงอบ ก็เลยจะเปิดไอ้สปริงเกอร์ มีระบบหมอกระบบหมอกสปริงเกอร์นะ ปล่อยน้ำพ่นหมอกในโรงอบเพื่อที่จะให้ บอนเรามันมีความในระดับความชื้นที่พอเหมาะ วันไหนที่มันอากาศร้อนมากเราก็จะเปิด แต่วันนี้ยังไม่ไม่ไม่ร้อนแต่ว่า เหมือนกับเราทำความสะอาดสระบ่อ ทีนี้ก็จะปิดโรง โรงบอน ให้เขาปรับระดับความชื้นในนี้นะ ไม่ให้เขาทิ้งใบมาก ก็จะเปิด ให้มีความชื้นคือเปิดน้ำ น้ำพ่นหมอก เนี่ยค่ะ ติดไว้นี่ก็ประมาณสิบ สิบสองตัวในขนาดพื้นที่โรงอบใหญ่นะคะ เนี่ยเปิดทิ้งไว้ประมาณสักหน่อยนึงให้มีความชื้นหน่อย มีหัวพ่นหมอกนะ ใบใบเขาก็จะมีไอน้ำเกาะให้มีความชื้นนี่ ถ้าแห้งไปก็ไม่ดีบอนเขาเป็นไม้ที่ชอบน้ำ มีความชื้นสูง อย่างเช่นทางภาคใต้ของประเทศไทย บอนเขาจะสวย ส่วนทางภาคอีสานบ้านเราอ่ะ สวนอยู่อุดรนะคะ อาจจะมีความ สูงจากระดับน้ำทะเลแล้วมันก็จะ มันจะออกแห้งแล้งหน่อย ก็เลยทำวิธีใส่แบบตู้อบ เพื่อควบคุมอุณหภูมิให้เขาไม่ทิ้งใบง่าย นะคะ เลียนแบบธรรมชาติที่เขาที่เขาเคยอยู่ เขาจะได้งามๆนะคะ สวยสดชื่นไหม เนี่ยได้น้ำ นะหยดน้ำเต็มเลย เห็นแล้วสดชื่นนะคะ เห็นแล้วก็เพลินมีความสุขกับเขา ตัวนี้ไม่ได้ปรับสีนะคะ ไม่ได้ปรับสีแต่งสี เห็นบางคนเอาไปลงขายไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรใครนะเห็นเราเราเราก็เป็น พ่อค้าแม่ค้าเหมือนกัน เอ่อเราบางทีเราเอฟไม้เรา เราเอาไม้อะรับไม้เข้าสวน เวลาเขาโพสต์ขายไม้นะ กับตัวจริงที่ได้รับมันต่างกันมาก เอ่อตอนโพสต์ขายต้นใหญ่ๆสีก็สดสดสวยมากเลย แต่พอมา เราได้รับไม้มา อย่างกับถั่วงอกเหมือนเขาว่ากันมันเล็กมันเล็กเกินเลย เล็กแล้วกว่าจะมาอนุบาลกว่าจะฟื้น ก็ไม่อยากเหตุผลนี้แหละที่ไม่อยากขายไม้ต้นเล็กๆ เอ่อ บางทีแต่ถ้าลูกค้ามั่นใจว่า เอาไปแล้วสามารถเลี้ยงรอดได้ ก็ต้องคุยกันก่อนยอมรับได้ก็โอเคส่งให้ แต่ ในในส่วนตัวแล้วไม่อยากจะ ปล่อยไม้ต้นเล็กเกินไปออกนะ เพราะว่ากว่าจะฟื้นกว่าจะอนุบาล ให้เขาแข็งแรงได้นี่ก็ใช้เวลานานเหมือนกัน แต่สำหรับ ท่านที่ มีเก่งอะพูดง่ายๆคือเขามั่นใจคือเขาอาจจะทำไม้ได้เขาสามารถที่จะ ดูแลให้เติบโตได้ก็ก็ต้องคุยกันก็ปล่อยให้ไปได้อยู่ก็ไม่ได้เป็นทุกเคสทุกคนนะ อืม ขายไม้บางทีมันก็ มันก็เหมือนกล้องบางทีมันก็ซูม ซูมแล้วก็เหมือนมันใหญ่อ่ะมันมันโต พอได้ไม้มามันก็เล็กๆแล้วสีบางทีก็ สดสดสวยสวย สีแบบแจ่มมากเลยแต่พอเราได้ไม้มันก็ไม่ใช่ ยังกับคนละต้นอ่ะกับที่เรารับเข้ามา อันนี้ มันก็ ไม่รู้นะก็แล้วแต่ใครมันแต่บางทีเราก็ ขอจะทีนี้ตอนเอา ตอนที่จะรับไม้จริงๆเราก็ต้องขอดูหลังไมค์อีกทีนึง ขอเป็นวิดีโอดู ถ้าจะดีกว่า คือหมายความว่าเราขอดูไม้อีกรอบนึงดีกว่า จะเอาไม่เอาค่อยคุยกันอีกทีนึงเงี้ย เนาะจะดีกว่าเนาะเราว่านะขอเป็นวิดีโอคอลดู สั้นๆก็ได้สามสิบวิอะไรอย่างงี้ก็ได้เพื่อจะได้เห็นหน้าไม้จริงๆที่ไม่ไม่ได้ถ่ายหลอกตาเราอ่ะ เออเนี่ยเนี่ยอันนี้ดอกออกแล้ว ต้องหาคู่ผสมให้เขาก็จะมาดูไม้อย่างนี้แหละอันก็ทุกวันทุกวันเว้นไม่ได้เลยใบมัน ทิ้งใบเร็วมากอันนี้สีไม่ได้ปรับแต่งเนาะ บางที ต้นจริงอาจจะเข้มกว่าด้วยมันขึ้นอยู่ระดับแสงช่วงที่ระยะเวลาที่เราถ่าย นี่มาแล้วเจ้านี้ บางทีเราถ่ายค่ำไปสีเขาจะสดมากเลยเคยลองกล้องดูแล้วทั้งๆที่เราไม่ได้ปรับ ไม่ได้ปรับกล้องไม่ได้ปรับไอ้ แสงสีอะไรเขานะหมายความว่าแสงธรรมชาติที่มันส่องมากระทบต้นไม้มันก็ทำให้มีผลต่อสีของ ไม้ใบได้เหมือนกันแต่บางเจ้าก็ปรับแต่งสีเกิน สีเกินจริง เนาะไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นว่าไงวันนี้ไม่มีน้ำให้เล่นนะคะแม่เอาน้ำออกไปแล้วน่าจะ ดูอีกสักหน่อย บางทีไม้ที่มันอยู่กับตามธรรมชาติเขาก็ไม่มีไม้ไม่มีน้ำขังแช่เนาะ แต่บางที่ ก็เลี้ยงแบบปลูกใส่น้ำเลยก็มีเขาก็อยู่ได้ อืมมันก็ ทดลองผิดลองถูกไปดู ขึ้นอยู่กับ เอ่อที่แหล่งที่เรา ปลูกเขานะขนาดเรื่อง เครื่องเพาะปลูกก็ยังทดลองปลูกด้วย เอ่อมะพร้าวสับใบไม้เอ่ยขุยมะพร้าวเอ่ย <laughs> ชอบอยากเล่นกับเรา เวลาแม่ทำงานจะ เหมือนกับ <laughs> สนใจหนูหน่อย <laughs> อย่าสนใจหนูหน่อยอย่าสนใจแต่ต้นไม้นี่ประมาณนั้นคิดเอาเองนะ นะนะนะกัดนั่น ทำอะไรอะลูกทำอะไรอะลูกดูดูดู แหมเจ้านี้ โอเคนะคะ คุยกันคลิปสั้นๆเรื่อง อ่า เรื่องอะไรดีอะเรื่องว่าการส่งไม้การถ่ายรูป เหมือนจริงไหมอะไรเงี้ยแล้วก็สัพเพเหระนะแล้วก็คุยกันทั่วๆไปเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยถ้าเรายังคุยกันอยู่ยังติดตามกันอยู่ก็จะมีเอ่อเล็กๆน้อยๆมาฝาก มาฝากกันนะคะ นี่เลยนี่นี่นี่ เขาเรียกหอยอะไรนะมี พี่อยู่คนนึงแกบอกจำไม่ได้หอยอะไรเนี่ยจำไม่ได้ ความจำเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนตอน เราเป็นหนุ่มเป็นสาวเนาะ เอออายุมากขึ้นก็ความจำก็เริ่มจะ ลืมๆอ่ะ เป็นบ่อยเดี๋ยวนี้เป็นบ่อย โอเคนะคะ อ่ามาฝาก มาคุยกัน สั้นๆ เท่านี้ก่อนเก็บใบ ขออนุญาตขอตัวไปเก็บใบก่อนตัวนี้ก็ว่าจะผ่านะวังทอง โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากติดตามด้วยค่ะรัศมี Green garden ค่ะ ฝากเบอร์โทรด้วยนะคะมีลูกค้ามีมีมีเพื่อนใน ในกลุ่มที่เข้ามาเขาบอกว่า เอ่อไม่อยากได้ต้นไม้แต่ว่าไม่เห็นมีเบอร์โทรติดต่อเลยก็ฝากไว้ในคลิปนี้นะคะ เอ่อ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้นะคะที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เก้า ห้า สี่ เก้า สาม ห้า ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ